เออ
นะฮะ
อะฮะ
ก็เป็นที่มาผมค้ามอไซค์จากญี่ปุ่นส่งเข้า
เออ มามา มาแปลงสัญชาติที่ที่
สิงคโปร์
ที่
ออกตั๋วใหม่
สิงคโปร์ <chuckles> แล้วก็เข้าไปที่เขมร
ออกตั๋วใหม่ใบแล้วก็ส่งเข้าไป
อะฮะ เออ
ครับ
ครับ แล้วโรง โรงแรมเนี่ยมันยังไง ไป ๆ มา ๆ เนี่ย ทำ ทำเริ่มต้นแล้วก็ทนไม่ได้ เอ่อ
เอ่อก็เริ่มไปไม่เยอะหรอก
ก็ต้องปล่อยมือหมด
เริ่มเริ่มไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะฮะเราก็บอกเขา <coughs> เราก็มองเห็นแล้วล่ะว่ามันเริ่มอันตรายเพราะว่าเขมรแดง
อืม อืม
เริ่มจะบุกละ
อืม
ที่พัตบองกับไพลินเนี่ยมันติดกัน
ครับ อือฮึ
นะตอนหลังที่ผมอยู่กรุงเทพลูกน้องก็รายงานโทรรายงานมาบอกว่าเนี่ยกลางคืนเนี่ยเสียงระเบิดเยอะมาก
ครับ อืม อืม
ท่าทางไม่ดี
ครับ
ทหารไทยที่ประจำอยู่ข้างในเก็บกู้เราก็โทรมาบอกเฮ้ยเฮียวิชัยตอนนี้
อา อืม
ไม่ไว้วางใจนะกลับเถอะ
อืม อืม
กลับเถอะ
ครับ
เพราะมันตะลุมบอลกันแน่สองค่ายเนี่ยมันตะลุมบอลแน่
เออ เออ
แล้วเราก็อยู่ตรงกลางตรงนั้น
ครับ ครับอืม
นะฮะ ก็เลยวันนั้นพอดีผมจะเดินทางไปยุโรป
ครับ
ลูกน้องโทรมา
อืม
เราก็บอกว่าตัดสินใจเอาอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วเครื่องบินที่พนมเปญให้
อืม
เพราะลูกน้องรายงานบอกว่า
ครับ
จากประชาชาติเตรียมรถ จี เอ็ม ซี เป็นหลายสิบคัน
อืม ครับ
ขนทุกอย่างกลับเข้าพนมเปญ
อ๋อครับ
ไม่อยู่แล้วไม่ตั้งค่ายอยู่พัตบองเพราะข่าวสารบอกว่ามันเอาแน่
เออ มันแตกแน่ อะฮะ
นะฮะว่าเขมรแดงเตรียมเต็มที่แล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น เราก็ออกคำสั่งลูกน้องเราทุกคนบอกไม่ต้องห่วงข้าวของ
อืม
คุณขึ้นรถจากประชาชาติไปพร้อมกันเพราะจากประชาชาติฐานฝรั่งตอนนั้นอ่ะชอบเรามากเพราะต้องมากินข้าวภัตตาคารผม
อืม อา ครับ อา ครับ ๆเออ
แต่ผมเป็นสปอร์ตคลับ
เออ
ผมว่าทำอาหารอะไรเนี่ย
เออ
เขาก็ต้องมากินที่ผมแล้วก็คุ้นเคยกันมีอะไรก็
ครับ อืมอืมอืม
ช่วยกัน นะฮะเพราะเราก็บอกฝากลูกน้อง
ครับ เออให้
ขึ้นรถเข้าพนมเปญ
ครับ
แล้วถึงพนมเปญ
ก็ขึ้นเครื่องอะฮะ
ท่านทูตไทย ทูตไทยประจำพนมเปญตอนนั้นก็เป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ อา
นะฮะก
ครับ
็ฝากบอกว่าช่วยจัดการส่งเข้ากรุงเทพให้หน่อยเราก็ส่งเงินไปให้ท่าน
อืม อืม อะฮะๆ
นะฮะ
ครับ
พอกลับมาถึงกรุงเทพ ประชุมมันลูกน้องบอกฮูฟ้าของข้างในนี่เสียดายจังก็บอก
อืม
ก็ทำไงได้อะ
อืม ต้องทำใจ
กูตอบลูกเมียเองไม่ได้ถ้าเองโดนบึ้มแล้วมึงกูจะทำยังไง
เออ
เอาชีวิตกลับมาได้โอเคแล้วโอเคแล้ว
ครับครับ
จบนะอ่ะกูแจกทองให้คนละบาทแล้วเจ้ากันนะ
อืม อะฮะ
ก็คือให้ทองคนละบาทแล้วก็บอกให้เลิก
เออ อืมเป็นเป็นเป็น
งานนี้กูหมดตัวละกูแค่นี้
เออ เออฮะอืม
ก็ไป
คิดเป็นมูลค่าที่ที่ทิ้งแล้วก็ถอนถอนเอาชีวิตรอดกลับมาเนี่ยมัน
ไม่มันมันมีได้มีเสีย
หลาย เหรออ๋อครับ
มีได้มีเสียไอ้ได้มันก็ต้องลงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับเออฮะเอาเงินกลับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
อ๋อเอาเข้าได้แต่เอาเอาออกไม่ได้
ไอ้ที่เอาออกไม่ได้เพราะโดนโดนโกงเยอะ
โดนโกง
ใช้คำว่าโดนโกงเยอะ
เออ เออเออเออ
ทำธุรกิจเราไม่แพ้เขา
ครับครับเออ
แต่ว่าเขาจะพลิกหน้ามือหลังมือตลอด
อ๋อ
ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น
โอ้นี่มันก็สืบทอดกันมานิสัยสันดานนี้
มันเป็นอย่างนั้น
รักษาไม่หาย
ไม่มีทางเลย
เออ
เขาพูดกับคุณดีๆอ่ะ
ครับ
แต่พอย้ายที่ปุ๊บ
อืม
time place people
อืม
ถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะทุกอย่างล้มเลิกหมด
อ๋อเวลาเปลี่ยน
อ้าวถ้าเขาตกลงตกลงกับคุณว่าอีกสิบวันตรงนี้ชำระกันเขาจะคืนเรา
ดีลเปลี่ยน ครับ อืม
ถ้าเปลี่ยนเวลาเมื่อไหร่
อืม
ยกเลิก
เออ
สถานที่
สถานที่เปลี่ยน
นัดพบตรงนี้
ครับ
ถ้าใครมาช้ามาเร็วหน่อยหลงทาง
อืม ครับ
ว่าย้ายที่ไปเจอที่นู่นหน่อยแปลว่าเขาเตรียมจะตีหัวคุณละ
ดีลเปลี่ยน อ๋อครับ
ก็เมืองไทยอ่ะประชุม
อืม อืม
บอกว่าประชุม daytime
ใช่มึงมาเที่ยงคืนตีสองเออ
มันมาตีสองอ่ะ อ่าอย่างเงี้ยแปลว่าเขาจะตีหัวคุณ
เออแล้วเราก็ยอมผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้
ไม่ไอ้ไอ้สูตรนี้อ่ะ time place people
<chuckles> ทำไมเรา ใจดีจัง เออ
ผมฝากด้วย
แล้ว อืม
พูดให้ทหารรู้ว่า time place people ข้อตกลงถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะ
เออ
มันมีมันมีเลขใน
ใช่ เออก็คือล้มโต๊ะเลยไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วถ้าเกิดมึงมึงเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนคนมา
เออ ถ้าเปลี่ยนคนเปลี่ยนเอานายพลมาคุณแล้วก็เปลี่ยนนายพลไม่เอาเอาผู้ว่ามาอย่างนี้ก็คือปัญหาละ
เออ ครับ เอออันนี้ขอให้รู้เลยว่านี่คือสัญญาณบ่งชี้
นี่แน่นอนพอเปลี่ยนคนผมบอกเออผมยังไม่มีอำนาจผมต้องไปคุยเห็นไหมแค่นี้ก็เปลี่ยนแล้ว
เออ ครับ ใช่ใช่ใช่
time place people
people เออฮะ
อย่าเปลี่ยน ถ้าตกลงแล้วอย่าเปลี่ยน
เออ อันนี้คือ
ถ้าฝั่งนู้นมีทีท่าเปลี่ยนแปลว่าเตรียมตัว
ครับ อืม ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสัญญาณบ่งชี้จากฝั่งฝั่งกัมพูชามาเปลี่ยนที่เปลี่ยนคนเปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนเวลา
ไม่ต้องคุย
อืมอย่าคุย
เออฮะอย่าไปคุยเสียเวลาเสียพลังงานอ่าฮะเอออันนี้จะได้จะได้เป็นที่เข้าใจกัน
หลักหลักของทหารต้องใช้ตรงนี้
ครับอืมอืม
ไม่ต้องเกรงใจ
อืม
วันนี้โดนโดนรอบบ้านด่าบ้าง
ครับ ครับ
ก็ช่างมันแต่นี่มันเป็นสัจธรรมอะ
อืม
ทำเพจ people เปลี่ยนแปลว่าเขาเตรียมจะตีกระบาลคุณแล้ว
ครับก็เท่าที่ติดตามดูสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยก็คือว่าอ่ะเราก็ รับรู้ว่าเขาแอบมาวางทุ่นระเบิดเราก็ได้แต่ร้องเรียนไปนู่นนี่ว่าผิดละเมิดอนุสัญญานู่นนี่แล้วไงอ่ะมันกลัวที่ไหนอ่ะมันก็ยังทำอยู่แล้วเราก็ไม่เห็นทำอะไรเรามีแต่เก็บสะสมหลักฐานเอาไปร้อง
ความอ่อนด้อยไงเขาเรียกความอ่อนด้อยของภาครัฐน่ะ
เออแล้วยังไง เออฮะเออไม่เห็นทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือชาวบ้านก็ถามว่าแล้วไง ร้องแล้วไงไม่เห็นมี response อะไรจากจากที่ไหนออกมาเลยอ่ะไป
เพราะวันนี้เราถือว่า เราตกต่ำไปเยอะนะ
ครับอืม
ถ้าไม่สะเด็ดน้ำให้จบเนี่ย
ครับ
ตกต่ำไปเรื่อยๆมันจะลากเราลงไปเรื่อย
อืม อืมครับอ่าฮะ
ๆคือพูดง่าย เหมือนในบ้านน่ะเรา
อืม
เราจะเอาของที่เราทิ้งทิ้งแล้วเนี่ยมันมีทั้งของดีกับของไม่ดี
ครับ
เป็นเรียกว่ากองขยะแต่
อืม
ขยะที่ดีเนี่ยมันยังแยกได้ว่าไอ้นี่ขายได้กิโลละร้อยไอ้นี่ขายได้
ใช่
ขายได้หรือเปล่ายังไม่รู้ต้องจ่ายเงินให้เขามาขนไปอ่ะขยะ
เออ ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณไปกองรวมกันเมื่อไหร่
เออ
คุณจะเหมือนเขา
อ่า
นี่ผมเตือนแค่นี้
ครับ ครับ
Time Place People เปลี่ยน
อืมอืมเอ๊ะแล้ว
เพราะธรรมชาติเขาส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
อืมก็คือเขมรเมื่อกว่าสี่สิบปีที่คุณคุณวิชัยเข้าไปรู้จักกับเขมรวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เขาดีขึ้นในแง่ทรัพย์สิน
เออ ครับแต่นิสัยสันดาน
ยาก
ไม่มีอะไรเปลี่ยนมีแต่เลวลงแล้วก็ลึกล้ำมากขึ้น
อืม ไม่แค่นี้เราก็ตามไม่ทันแหละ
<laughs> ครับ
เห็นชัดๆอ่ะ
อ่าฮะเออครับอืม
ตามไม่ทัน เพราะทำเพจ people เปลี่ยนปุ๊บ
ครับ
เตรียมตัวเลย
อืม แอบรู้มาว่าคุณวิชัยก็มีความเป็นห่วงเอ่อกองกำลังของไทยแล้วก็ในในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณวิชัยก็ได้มีการไปช่วยสนับสนุนบำรุงขวัญให้กับเอ่อ
คือคือคือมันเป็น
กองทัพ
เรื่องที่เราประเมินได้นะ
อืม
เพราะว่า ภาครัฐก็ประเมินได้ทหารก็กองทัพก็ประเมินได้ว่ามันมาแน่นอน
อืม ครับ
นะฮะ เพราะว่าเราเห็น ยูเครนกับรัสเซีย
อืม
ตึงตั้งตึงตั้งไม่จบวันนี้
ใช่
ยูเครนสร้างโดรนรุ่นพิเศษขึ้นมา
อืมอืมอืม
แปลว่าทุกประเทศสร้างโดรนเหมือนกันหมดเพราะเป็นอาวุธที่ทำได้รวดเร็ว
ครับ อ่า
ผลิตได้เร็ว
ครับ
กองทัพไทยก็รู้อยู่ในใจแต่ว่า
อืม
วิวัฒนาการเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยรู้ไม่เท่ากัน
อืม ใช่
กองทัพไทยก็พยายามทำ
ครับ
บังเอิญผมไม่รู้จักกับอดีต แม่ทัพภาคสามเป็นอดีตไปท่านเกษียณมาหลายปีแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ก็บางครั้งก็ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
อืมอืมอืมครับ
นะฮะ ท่านก็บอกตอนนี้ไทยต้องต้องเตรียมเรื่องนี้เผลอไม่ได้
อืม อืม
นะกองทัพพูดเองว่าเผลอไม่ได้
ครับ
แล้วไง
อะฮะ
เขาบอกกองทัพมีคนที่มีความสามารถอยู่เยอะก็พยายามสร้างโดรนเอง
เออ อะฮะ
แต่
ครับ
เราไม่มีแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมหาแบตเตอรี่ให้ผมอยากจะช่วย
อ๋อ
ท่าน ท่านท่านช่วยกำหนดสเปคมาแล้วกันแล้วผมไปวิ่งเต้น
ครับ อืมๆ อืม ๆ
เพราะว่าอดีตเนี่ยผมเคยสั่งโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ
จากเมืองจีน
อา
เมื่อ ต้นปีหนึ่งคอนเทนเนอร์เข้ามา
อืม ครับอะฮะ
ข้างในมีแบตเตอรี่มีอะไรมาด้วยแต่พอลากมาถึงชายแดน
อ้อ ครับ
นะฮะ
อืม
ศุลกากรให้เปิด
อะฮะ
เขาเอาแบตเตอรี่ออกหมดเลย
อ้าว
นโยบาย สีจิ้นผิงไม่ให้แบตเตอรี่ออกนอก
อ๋อ
ยกเว้นรัฐบาลรับรู้อนุญาต
ครับ อ๋อ ต้องมีไฟเขียวจากรัฐบาล
เพราะเราเอกชนเราไปสั่งของเอง
เออ
เอกชนชาวบ้านไอ้
อืม
นักธุรกิจในเมืองจีนเขาก็ซื้อขายกันได้
ครับ เออใช้หมุนเวียนภายใน
เราก็ซื้อมา
แต่ถ้าจะเคลื่อนเอาออกนอกนี่ไม่ได้
เออ ออกนอกประเทศไม่ได้ต้องรัฐบาลมีเอกสาร
อ๋อต้องถอดแบตเตอรี่ออก อ๋อ
ผมก็โดนถอดแบตเตอรี่ออกอย่างอื่นให้หมดออกไปตามระบบ
เออ อ๋อ ครับ อะฮะ
นะฮะก
เอ็อ
แปลว่ายุ่งยาก
พอรู้แบบนี้ <chuckles> พอรู้แบบนี้เออ
แปลว่ายุ่งยาก นะเราก็เข้าใจเราก็บอกว่า
ครับ อืม
เออเดี๋ยวพยายามดิ้นดูนะได้หรือเปล่าไม่รู้แล้วเราก็ไปควานหาเพราะว่าท่านให้สเปคมาว่าอยากได้สเปคนี้เพราะมันหยุดนะฮะแล้วก็ไปไปควานหาซื้อแล้วก็ไปไปมอบให้กับกองทัพ
อืม ๆอืมๆ ครับ เออ ครับใช่ อืม อืม อะฮะ
แล้วเขาบอกโอ้เป็นประโยชน์เพราะว่า
ครับ
ผักสนในตรงนี้
อ๋อ มันจะได้เป็นตาทิพย์
อ่าอ่า
ให้ ให้กับกองทัพ
เพราะว่ากองทัพมีส่วนหนึ่งทำเองได้แต่อีกแต่แบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นเรื่องต้องพึ่งพาเขา
อืม ใช่ เพราะมัน วัสดุที่มัน มัน มันเอามาทำแบตเตอรี่เนี่ย มันต้องเป็นวัสดุพิเศษที่มี
ครับ ก็เป็นที่มาของการเสริม
เออ
สิ่งที่คนไทยทำได้ต้องช่วยกัน
ครับอะฮะ
ครับ
ก็แล้วคุณวิชัยอ่านสถานการณ์เนี่ย มันน่าจะลงเอยยังไงเนี่ย ไอ้การสู้รบบึมบั่ม ๆ กันเนี่ย
ผมผมว่า
เราเหมือนเราเก็บความอดกลั้นอดทนเหลือเกิน แต่ว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ กวนเหลือเกิน ปั่นป่วนเหลือเกิน แล้วเราก็ยังไม่ ไม่ ไม่ทำอะไร
มันก็เหมือนเหมือนกับที่เปรียบเปยว่า ฝั่งหนึ่งต้องการดึงให้ช้าอีกฝั่งหนึ่งให้จบเร็ว
เออ ครับ
มันอยู่ระหว่างตรงนี้
อืม
มันจะปรับยังไงอ่ะ
อือฮึ ๆ อืม
คุยไม่รู้เรื่องคุยพออีกฝั่งหนึ่งรู้สึกจะเสียเปรียบก็ทำเพพีเพิลเปลี่ยน
อืม ครับ อะฮะ
เขาเล่นกันอย่างเงี้ย
เออเออ
การทูตมันใช้ไม่ได้
เออ เออ
การทูตไทยก็ใช้ไม่ได้
ครับ
เพราะมันไม่ลงตัวกัน
อืม อืม ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราไม่มีเอกภาพ
คือไม่คุยกติกาเดียวกันเพราะ
อืม ๆ อือฮึ
อธิบายไม่ได้
อืม เป็นปัญหานี้ไป ๆ มา ๆ เป็นปัญหาของเรา
อืมเพราะว่า
ที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เพราะว่า
อะฮะ
เราเรามีปัญหาเรื่องชักศึกเข้าบ้านน่ะ
เออ
อยู่เฉยๆไปพูดผิดไม่กี่คำเจตนาไม่เจตนาผมไม่รู้
ใช่ เออ ครับ เออ
แต่มันชักศึกเข้าบ้าน
ครับใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
อ่าฮะ
มันก็ไปแก้กันเด็กคนที่ชักศึกเข้าบ้านมีปัญญาแก้เหรอ
อืม อืม อืม
ไม่มีทางเลยยิ่งถลำตัวหนักเข้าไปใหญ่
ครับ
เพราะว่าผลประโยชน์
อืมอืม
เราก็ไม่รู้ลึกว่าผลประโยชน์ยังไง
อืม ครับ ใช่